วไอ้สัตว์ ถามเช็คเปล่าไอ้สัตว์ไม่กล้าเช็คไอ้ควย
ไอ้เหี้ย นี่ขนาดกูไปเลี้ยงใส่ล้นล้มยังไม่อะไรกูเลยกูยังต่อยมันกูยังแพ้มันเลยกูยังยอมรับเลยมึงมาร้องกูมีโปรไอ้เหี้ยอะไรมึงอะ
วายเหี้ยขยะไอ้สัตว์ไอ้หน้าหียอมรับความจริงไม่ได้เว้ย
โปอะไรมึงครับ ถามจริงแต่กูร้องตอนไหนว่ามีโปรไอ้หน้า
มึงบ่อยกูต่อยหลังคือเหี้ยอะไรปัญญาอ่อน
ไอ้สัตว์ก็ไอ้
ไอ้พูด
ไอ้สัตว์ก็ไอ้
ไอ้พูด
ตะกุกตะกัก
ไอ้เหี้ยแม่เหี้ยอะไรมึง
ตะกุกตะกักให้ปล่อยมันน้องเหี้ยปล่อยมันแบบรับความพ่ายแพ้ไปเหี้ย
นี่ไอ้น้องกูจะบอกให้นะสมมติถ้าชาตินี้มึงแพ้ไม่เป็นมึงก็ไม่มีทางเก่งเว้ยไอ้สัตว์เคป่ะไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์กูแพ้มาไม่รู้กี่รอบแล้วไอ้เหี้ยไอ้สัตว์กูก็ยอมรับเว้ยไอ้เหี้ย เคป่ะไอ้อ้วน
เรื่องยาวน้องกูเนี่ยไอ้โหลเนี่ยน้องกูรุ่นใหญ่พอมึงเอาปะล่ะ อ่ะมึงก็เงียบมึงก็เบาไอ้คุยไอ้บ้าแดก
มาดิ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 
ขยะไอ้สัตว์เคป่ะ
พ่อมึงไอ้เหี้ยไม่โทรคนละโขงไอ้สัตว์
ก็กูเหลือ36ควยเลยก็กูเหลือ36ไอ้สัตว์